สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรของดวงดาว ซึ่งในระยะนี้มีดวงดาวถึง3ดวงด้วยกันค่ะที่โคจรได้ตำแหน่งโดดเด่นอย่างราชาโชค นั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวพระศุกร์เองก็โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวพระอังคารก็โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ในจังหวะที่ดาวนะคะซึ่งอยู่ในจักรราศีโคจรได้ราชาโชคแบบนี้ถึง3ดวง ส่งอิทธิพลดีๆต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะคัดมาเนื้อเน้นๆเลยว่า4ลัคนาราศีใดบ้างที่จะได้รับอิทธิพลโดดเด่นจากดาวทั้ง3นี้นะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2หรืออันดับ3เราก็จะหยิบยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เราไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวทั้ง3ดวงโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในครั้งนี้ จะส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างนะคะ เรามาพิจารณากันตั้งแต่ดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพระพุธนะคะ เพราะได้ตำแหน่งราชาโชคก่อนดาวดวงอื่นๆเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบใน3ดวงนี้เนี่ยดาวพระพุธได้ตำแหน่งราชาโชค ไปจนถึงวันที่ 19 สิงหาคมปี 65 ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะฉะนั้นชัดเจนในเรื่องของการเงินการทองค่ะ ชัดเจนในเรื่องของโอกาส ชัดเจนในเรื่องของโชคลาภที่จะมีเข้ามานะคำว่าโชคลาภไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปถูกหวยรวยเบอร์ไม่ใช่นะคะ ต้องทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งว่าโชคลาภมาได้ในหลายๆรูปแบบ บางครั้งจะมาในรูปแบบของคนรักที่เขาทำตัวดีขึ้น บางครั้งมาในรูปแบบของลูกหลานที่เชื่อฟังคุณได้รับความภาคภูมิใจจากลูกหลาน ได้รับคำชมจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับคำชมจากหัวหน้างาน หรือมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีโอกาสได้โชคฟลุกได้เงินพิเศษพิเศษอะไรก็ว่ากันไป ในจังหวะที่ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้เงินแบบฟลุกๆเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายเงินให้กับคุณอาจจะเป็นเงินขวัญถุงอาจจะเป็นเงินรับขวัญต่างๆนานานะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้มีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านเช่นเดียวกันได้บุตรได้ลูกได้สัตว์เลี้ยงใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ววางแผนว่าอยากมีบุตรอยากมีลูกเริ่มวางแผนได้เลยเริ่มปฏิบัติการได้เลยในจังหวะนี้นะคะมันมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะมีลูกสมใจหมายนั่นเองนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะคำว่าปุตตะซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยปุตตะหมายถึงโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่เงินใหม่งานใหม่รักใหม่มันก็จะบ่งบอกไปในเรื่องของงานใหม่ๆที่คุณได้รับผิดชอบหรือหน้าที่ใหม่ๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องเข้าไปจับเข้าไปหยิบเข้าไปทำเป็นหน้าที่ที่คุณไม่เคยทำเป็นหน้าที่ที่คุณไม่คุ้นเคยเป็นงานใหม่เป็นงานท้าทายเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับชาวพฤษภเช่นเดียวกันนะคะโอกาสของดาวพระพุธที่เป็นราชาโชคในครั้งนี้มันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่แบบมีความสุขนะคะไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทรมานนะส่วนดาวพระอังคารค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในช่วงวันที่9สิงหาคมไปจนถึง3ตุลาคมในระยะเวลาประมาณเกือบๆ2เดือนตรงนี้นะคะคุณจะมีคนรักคู่รักที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเขาอาจจะช่วยเหลือคุณในบางเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณไม่สบายเขาอาจจะไปดูแลให้คุณก็ได้ถ้าคุณไม่ว่างไปนะคะเป็นบางเรื่องที่คุณไม่คิดว่าเขาจะช่วยหรือเป็นบางเรื่องที่ไม่คิดว่าเขาจะปรับตัวเพื่อคุณได้แต่เขาก็ทำให้ได้นะลักษณะนี้มันเป็นความเซอร์ไพรส์ที่จะได้มาจากคนรักคู่รักนะคะหรือถ้าใครมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ในจังหวะนี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทีมเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของ partner ของคุณเข้ามานั่นเองนะคะมีเสน่ห์ต่อเรื่องการงานด้วยเช่นเดียวกันนะในจังหวะที่ดาวพระอังคารเป็นราชาโชคดาวพระศุกร์ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณเป็นราชาโชคจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานมากขึ้นมีคนอยากชวนไปทำงานมีคนมาชวนไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคือมีคนนึกถึงคุณก็ถือว่ามีเสน่ห์แหละ แสดงว่าเขาอยากร่วมงานกับคุณลักษณะนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของใหม่ได้ของที่ถูกใจมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแล้วก็ สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆได้ดีด้วยจังหวะที่ดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยในขณะเดียวกันนะคะเพราะว่ามาอยู่ในภพเรือนที่3ของเจ้าชะตานั่นเองนะคะเป็นปทุมเกณฑ์นะแก้ปัญหาได้ดีคุณจะมีวิธีการจัดการกับชีวิตของตัวเองได้ดีมากขึ้นลงตัวมีเหตุมีผลคุณจะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวของกิเลส เป็นดาวของความรักเป็นดาวของเงินทองด้วยกิเลสของแต่ละคนนั้นมีไม่เหมือนกันคุณผู้ชายอาจจะชอบอุปกรณ์กีฬาคุณผู้ชายอาจจะชอบอุปกรณ์แต่งรถแกดเจิตต่างๆนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เงินไปกับเรื่องของกิเลสเรื่องของของภายนอกเรื่องสวยๆงามๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงอาจจะไปเติมหน้าตรงนั้นหน่อยไปทำผมใหม่ไปทำสีใหม่นะคะซื้อเสื้อผ้าหน้าผมใหม่ๆซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าเครื่องประดับใหม่ๆในจังหวะนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหรือถ้าบางคนไม่ได้ช้อปปิ้งให้ตัวเองอาจจะซื้อให้ลูกหลานก็ได้นะพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ในช่วงนี้พาลูกไปทานอาหารอร่อยๆพาครอบครัวออกไปพักผ่อนหย่อนใจนอกบ้านมันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้คือในจังหวะนี้จะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งที่จรรโลงใจสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณมีความสุขเกิดขึ้นต่อดวงชะตานะคะการเงินก็จะคล่องตัวมากขึ้นด้วยมีเกณฑ์ปรึกษาหารือกับคนรักคู่รักวางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนซื้อบ้านซื้อรถในจังหวะนี้จะเกิดขึ้นลักษณะนี้กับตัวคุณโดยภาพรวมแล้วสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างจะชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ที่มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปหรือได้ทำอะไรแปลกใหม่จากเดิมบางคนเป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทนะคะจากเดิมอยู่แต่ด้านหลังออฟฟิศเลยดูในเรื่องของเบื้องหลังการทำงานดูบัญชีดูการเงินนะคะดูเอกสารต่างๆในขณะนี้อาจจะต้องออกมาพบปะลูกค้าหรืออาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นเป็นหน้าที่ที่คุณไม่ค่อยได้ทำแต่คุณก็ต้องมาทำในจังหวะนี้หรือบางคนนะคะไม่เคยมีบุตรมีลูกก็มีลูกต้องมาเลี้ยงลูกเพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่เป็นคุณพ่อมือใหม่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเกิดขึ้นได้หลากหลายประการสำหรับชาวพฤษภนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ